สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตะรอนตามสันราง วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์สอง เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ ที่กำลังเดินทางผ่านเข้าสู่สถานีรถไฟนครลำปาง หนึ่งในสถานีสำคัญของภาคเหนือครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟกำลังค่อยๆวิ่งเข้าสู่สถานี ด้วยความเร็วที่ลดลงเรื่อยๆ คุณผู้ชมจะเห็นหัวรถจักรสีแดงแรงฤทธิ์ ขับเคลื่อนขบวนอย่างมั่นคงครับ ตัดผ่านแสงแดดยามเช้าที่สะท้อนบนรางเหล็กกับบรรยากาศเมืองลำปางที่ยังคงความคลาสสิกไว้อย่างลงตัวครับ เสียงของล้อรถไฟกระทบรางชวนให้รู้สึกถึงมนต์เสน่ห์ของการเดินทางด้วยรถไฟไทย ยังคงเป็นวิถีชีวิตที่หลายผู้คนผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือคนที่ชื่นชอบการตามถ่ายรถไฟแบบพวกเราครับ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์สอง นี้จะเดินทางต่อจากลำปางลงไปยังเด่นชัยอุตรดิตถ์ก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์รวมระยะทางทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรกันเลยทีเดียว และนี่คือภาพถ่ายขบวนทั้งหมดที่วิ่งผ่านหน้าเลนส์แอดมินครับ สำหรับใครที่ชอบหรือชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ หรืออยากย้อนความทรงจำสมัยเดินทางกับรถไฟไทย ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องตะรอนตามสันรางไว้ด้วยเลยนะครับ คลิปหน้าแอดมินจะพาไปชมขบวนไหนและผ่านสถานีอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี นครลำปาง ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน